สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาออกกำลังกายกันนะครับ
ครับ
พี่ตรงจะเป็นเทรนเนอร์ให้เบส
วันนี้เป็นเทรนเนอร์ให้หนู ไหวไหม
มีคนบอกว่าเบสอ้วนขึ้น
หืม เดี๋ยวอ้วนขึ้นหรอก
เนี่ยค่ะเทรนเนอร์เขาแต่งหน้ามาค่ะ
ทุกคนครับผมไม่ได้แต่งหน้ามาผมมาจากที่ทำงานครับ แล้วผมก็เลยต้องมาเป็นเทรนเนอร์ต่อเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้แต่งหน้ามาออกกำลังกายนะครับทุกคน
แล้วดูหน้าแล้วดูเบสดิ
เบส ห้ามตัดออกนะที่ไปทำงานมา
แล้วดูเบสดิไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยอ่ะแล้วดูเทรนเนอร์ดิหน้าเต็มมากอ่ะ
เริ่มจากวิ่งช้าๆก่อน เหยาะๆจริงๆ
จริงไหมเนี่ย
จริงดิไปดิช้าๆก่อน
พี่ตรงว่าหนูอ้วนปะหนูหนูไม่ได้อ้วน
ไม่อ้วน ไปครับจึ๊บ ไปช้าๆนี่คือวิ่งอะไรของคุณ
มาแล้ว
ฮะ ไป ไปไปถึง ไปถึงที่ สวน
เฮ้ย
คนนั้นโดนทำโทษไปไปไป นี่ได้ไหม มองไม่เห็นแล้ว เอา
โอ้ย โอ้ย โอ้ยถามจริง โอ้ยขอบคุณค่ะ
ห้าร้อย
เป็นเงินเป็นทองตลอดคนเนี้ย
ก็ว่ายน้ำแบบไม่ต้องกลัว
ไหวไหวก็ไหวคนเดียวไปเลยหนูไม่ไหว ก็แบบชอบถอดเสื้อไง
ฮะ
ก็แบบชอบถอดเสื้อไงเออ
ไม่ให้หนูถอดหรอกถ้าลงก็ต้องลงชุดแบบนี้
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวหนูใส่ชุดว่ายน้ำบ้างทีพี่ยังถอดเสื้อเลย เอาดิเอาดิหนูถอดแล้ว
ไม่ได้
เอาดิเอาดิ
ไม่ได้อ้าว อยากขยับบอกว่าอยากขยับขาเหยียบเลยเหยียบขาเลยไป เจ็บ เจ็บ
ไม่หนู
ไปหนึ่งสองไป
ไว้นอน
เก่งท้องเก่งท้อง เก่งท้อง โอ้โห
ไหน
ต้องหนึ่งต้องอ่านหนึ่งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เอ้ยพี่ตรง
แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบห้าวิสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่ะพักให้สิบห้าวิ เก่งท้องรู้สึกท้องไหม
หนูดิ
เออ
ไปวิ่งดีกว่าไป
โอ้ยดูสิครับทุกคน เล่นอยู่ท่าอยู่ท่าละเซตท่าละเซต
ไปวิ่งกับหนูเร็ว โอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะ
อืม มาออกอีกไหม
อะไรนะ
มาออกอีกหรือเปล่า
พี่อยากจะมาออกให้หนูอีกเปล่า
อืม
ไปแล้วเหนื่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยากขยับบอกว่าอยากขยับขานี่เหยียบเลยเหยียบขาเลย
ไป
เจ็บ เจ็บ
ไม่หนู
ไปหนึ่งสองไป
ไว้นอน
เก่งท้องเก่งท้อง เก่งท้อง โอ้โห
ไหน
ต้องหนึ่งต้องอ่านหนึ่งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เอ้ยพี่ตรง
แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบห้าวิสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่ะพักให้สิบห้าวิ เก่งท้องรู้สึกท้องไหม
หนูดิ
เออ
ไปวิ่งดีกว่าไป
โอ้ยดูสิครับทุกคน เล่นอยู่ท่าอยู่ท่าละเซตท่าละเซต
ไปวิ่งกับหนูเร็ว โอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะ
อืม อืมมาออกอีกไหม
อะไรนะ
มาออกอีกหรือเปล่า
พี่อยากจะมาออกให้หนูอีกเปล่า
อืม
ไปแล้วเหนื่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย